สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal ดอท คอม เพื่อนๆเคยอยากรู้ไหมครับว่าระหว่างที่เราไดเอทเพื่อลดน้ำหนักและลดไขมัน เราสามารถกินปลาหมึกได้ไหม กินไปแล้วจะอ้วนหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วปลาหมึกมีกี่แคลอรี่ เราจะสามารถกินได้วันละเท่าไหร่ดี และปลาหมึกมีคอเลสเตอรอลสูง ถ้ากินเข้าไปเยอะๆจะอันตรายหรือเปล่า หรือเราจะเสี่ยงเป็นโรคหัวใจได้ไหม วันนี้ผมโค้ชเคจะมาบอกทุกอย่างที่เพื่อนๆต้องรู้เกี่ยวกับการกินปลาหมึกเพื่อลดน้ำหนักลดไขมัน และมีสุขภาพที่ดีตามมาเลยครับ ปลาหมึกนะครับคือหนึ่งในอาหารทะเลที่มีแคลอรี่ต่ำ พร่องแป้ง และมีโปรตีนสูงมาก จึงเหมาะมากๆที่จะกินเพื่อลดน้ำหนักและก็ลดไขมัน โดยเฉพาะการลดไขมันด้วยสูตร High Protein และ Low Carb Diet และอย่างที่เพื่อนๆรู้ครับว่า Low Carb Diet มีงานวิจัยรองรับมาแล้วว่าสามารถช่วยให้เราลดน้ำหนักและก็ลดไขมันได้ผลจริง ปลาหมึก หนึ่งร้อย กรัมจะให้พลังงานแค่ เก้าสิบสอง แคลอรี่เท่านั้น และมีส่วนประกอบเป็นน้ำมากถึง เจ็ดสิบแปดจุดห้า กรัม แถมยังมาพร้อมกับโปรตีนสูงอีก สิบหก กรัม คาร์โบไฮเดรต สาม กรัม และไขมันอีกแค่ หนึ่งจุดสี่ กรัมเท่านั้นครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าปลาหมึกเป็นอาหารที่มีไขมันต่ำ และแถมยังอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและสารอาหารอื่นๆที่จำเป็น โดยเฉพาะแร่ธาตุซีลีเนียมที่มีส่วนช่วยให้ต่อมไทรอยด์ทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะการที่ต่อมไทรอยด์สามารถหลั่งฮอร์โมนไทรอยด์ได้ดี ก็จะช่วยทำให้ระบบเมตาบอลิซึมสามารถเผาผลาญไขมันได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ นอกจากนี้ปลาหมึกหนึ่งเสิร์ฟหรือ แปดสิบห้ากรัม ยังมีแร่ธาตุทองแดงมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแร่ธาตุฟอสฟอรัสอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่แนะนำต่อวัน ซึ่งแร่ธาตุทองแดงนะครับมีส่วนช่วยให้ร่างกายเราดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อการสร้างเซลล์เม็ดเลือดและการใช้ออกซิเจนของร่างกาย ส่วนแร่ธาตุฟอสฟอรัสมีส่วนสำคัญมากต่อการรักษาและก็สร้างมวลกระดูกให้กระดูกแข็งแรง และลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนในผู้หญิงนั่นเองครับ ต่อมาคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะก็คือกินปลาหมึกจะทำให้เราอ้วนหรือเปล่า อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าปลาหมึกเป็นอาหารที่ให้พลังงานแคลอรี่ต่ำมาก เพราะในปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมจะให้พลังงานแค่ เก้าสิบสอง แคลอรี่ ดังนั้นถ้าเราทำเมนูลาบปลาหมึก ยำปลาหมึก หรือปลาหมึกย่าง เราก็อาจจะกินปลาหมึกได้มากถึงมื้อละ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัมเลยทีเดียวครับ แต่ปัญหาคือถ้าเราเอาปลาหมึกไปทำเมนูผัดหรือว่าเมนูทอด ยกตัวอย่างเช่นผัดกระเพราปลาหมึกมันก็จะมีแคลอรี่จากน้ำมันเข้ามาเพิ่มด้วย เพราะว่าน้ำมันในปริมาณแค่หนึ่งช้อนโต๊ะจะให้พลังงานมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แคลอรี่ ซึ่งก็อาจจะมีผลทำให้น้ำหนักเราดีดขึ้นได้นั่นเองครับ นอกจากนี้เมนูทอดอมน้ำมัน เช่นปลาหมึกชุบแป้งทอดหรือว่าคาลามารีจะให้พลังงานสูงมากและยังมีไขมันทรานสูงอีกด้วย ซึ่งงานวิจัยเขาก็สรุปมาชัดเจนแล้วนะครับว่าไขมันทรานมีส่วนทำให้ร่างกายเรามีระดับคอเลสเตอรอลเลวหรือว่า แอล ดี แอล สูงขึ้น ซึ่งก็อาจจะทำให้เราเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจในที่สุดครับ คำถามต่อมาก็คือปลาหมึกช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อเพื่อลดไขมันได้หรือเปล่า งานวิจัยหลายชิ้นสรุปมาตรงกันครับว่าถ้าเป้าหมายของเราคืออยากสร้างมวลกล้ามเนื้อเพื่อลดไขมันให้ได้ผลดีและไม่กลับมาอ้วนอีก เราควรเริ่มกินอาหารที่มีโปรตีนสูงมากขึ้นเช่นกุ้งปลาหมึกและก็ปลาทะเล เพื่อให้ได้โปรตีนวันละประมาณ หนึ่ง นึ่งจุดห้า ถึง สอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ทีนี้ปลาหมึก หนึ่งร้อย กรัมจะให้โปรตีนมากถึง สิบห้า กรัม หรือเทียบเท่ากับไข่ทั้งฟองประมาณ สามถึงสี่ ฟอง และถ้าเราสามารถกินปลาหมึกได้ สามร้อย กรัมต่อมื้อ เราก็จะได้รับโปรตีนมากถึง สี่สิบห้า กรัมเลยทีเดียวครับคำถามต่อมาก็คือปลาหมึกมีคอเลสเตอรอลสูงกินเข้าไปเยอะๆจะอันตรายไหม แน่นอนครับว่าปลาหมึก หนึ่งร้อย กรัมจะมีคอเลสเตอรอลสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มิลลิกรัม หรือประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่แนะนำต่อวัน แต่ผลสรุปของงานวิจัยหลายชิ้นยืนยันมาแล้วครับว่าคอเลสเตอรอลที่ได้จากอาหารที่เป็นธรรมชาติ ไม่ได้มีส่วนทำให้ระดับคอเลสเตอรอลเลวหรือว่า แอล ดี แอล สูงขึ้น หรือว่าทำให้เราเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจมากขึ้นกว่าเดิมเลย และโดยทั่วไปนะครับร่างกายเราจะมีตับที่เป็นอวัยวะที่ผลิตคอเลสเตอรอลเองอยู่แล้วมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะมาใช้ในการสร้างฮอร์โมนเพศ ผลิตวิตามินดี และก็ย่อยไขมันจากอาหารที่เรากินเข้าไป ส่วนคอเลสเตอรอลอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมาจากอาหารที่เรากินเข้าไปครับ ดังนั้นถ้าร่างกายเราได้รับคอเลสเตอรอลจากอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น เช่นกุ้งและปลาหมึก มันก็จะเป็นการช่วยให้ตับสร้างคอเลสเตอรอลขึ้นมาน้อยลงนั่นเองครับ คำถามต่อมาก็คือปลาหมึกควรซื้อหรือว่าเก็บยังไงให้ได้ความสดและก็สะอาดมากที่สุด อาหารทะเลเช่นปลาหมึกนะครับ ถ้าไม่สดจริง มันก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อแบคทีเรียได้เลย ดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยงที่จะมีภาวะอาหารเป็นพิษ เราควรเลือกซื้อปลาหมึกแช่แข็ง หรือเลือกซื้อจากแหล่งขายที่มีความสดและก็สะอาดดีกว่าครับ ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะเก็บปลาหมึกสดไว้กินทีหลัง เราควรล้างปลาหมึกให้สะอาดก่อนทุกครั้ง แล้วเก็บไว้ใต้ช่องแช่แข็ง และถ้าเราใส่น้ำแข็งไปด้วยนะครับ เราก็จะสามารถรักษาความสดได้นานขึ้น ปลาหมึกที่เก็บในตู้เย็นนะครับ ควรนำออกมากินภายใน สอง วัน ต่อมาถ้าอยากเก็บปลาหมึกไว้ในช่องแช่แข็ง ผมแนะนำให้ล้างปลาหมึกให้สะอาดก่อนทุกครั้ง แล้วนำไปใส่ถุงซิปหรือว่าภาชนะที่ปิดสนิท และปลาหมึกแช่แข็งไม่ควรเก็บไว้นานเกินกว่า สอง เดือนครับ ส่วนในการละลายน้ำแข็งเราควรนำปลาหมึกแช่แข็งออกมาเก็บไว้ในช่องตู้เย็นธรรมดา หนึ่ง คืนก่อนหน้า เพื่อที่ว่าน้ำแข็งจะได้ละลายไปเอง ส่วนปลาหมึกย่างหรือว่าปลาหมึกที่เราทำสุกแล้ว ถ้าเรากินไม่หมดและอยากเก็บไว้ในตู้เย็น ก็ควรเก็บไว้ในภาชนะที่ปิดมิดชิด หรือว่าอากาศเข้าไม่ได้ และควรเอาออกมากินให้หมดภายใน สองถึงสาม วันเช่นกันครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าปลาหมึกคืออาหารทะเลที่มีแคลอรี่ต่ำ แถมยังมีโปรตีนสูงและ low carb มากๆ จึงเหมาะสำหรับการสร้างมวลกล้ามเนื้อเพื่อลดไขมัน และการกินอาหารสูตร High Protein และ Low Carb Diet ดังนั้นเพื่อนๆควรเริ่มกินปลาหมึกมากขึ้น หรือประมาณมื้อละ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัม สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์เป็นต้นครับ ซึ่งเมนูที่ผมแนะนำก็จะมีปลาหมึกย่าง ลาบปลาหมึก และต้มยำปลาหมึกเป็นต้นครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรนะครับ คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆมีเป้าหมายที่อยากจะลดน้ำหนักลดไขมัน อยากจะปั้นหุ่นในฝันให้ตัวเองภูมิใจสักครั้งในชีวิต แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษาได้ก่อนฟรี และถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่เหมาะสมกับความฟิตทุกระดับของเพื่อนๆสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ